สวัสดีค่ะ ครัวไทยจะมาสาธิต ผัดหมี่เหลืองเจนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ก็ใส่น้ำไป100 ออนซ์ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักที่ลวกไว้นะคะ ก็จะมีแครอทค่ะ มีแครอทแล้วก็เห็ดหูหนูดำนะคะ แล้วก็ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ ใส่ตามใจชอบนะคะ อย่างละประมาณ100 ออนซ์นะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งด้วยนะคะ ผักกวางตุ้งด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราลวกแล้วเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลวกสุกแล้ว แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย เกลือ 1ช้อนชาค่ะ และน้ำตาลทราย 1ช้อนชานะคะ แล้วก็รสดี รสดีของเจนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ จะมีรสชาตินะคะ เค็มนิดหน่อยตัดหวานนะคะ แล้วก็ใส่ หมี่เหลืองลงไปเลยค่ะ500 ออนซ์ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดลงไปค่ะ ผัดลงไปนะคะ ประมาณ10 นาทีค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหน่อยตัดหวานนะคะ หมี่เหลืองเจนะคะ ไม่ใส่น้ำมันค่ะ ผักรวมนะคะ ผัดไปผัดมาจะมีรสชาตินะคะ หวานนิดหน่อยเค็มหน่อยนะคะ มี